โอเคค่ะ สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับ GIFTTER กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กิฟจะมาพูดถึงหัวข้อเรื่อง Commission คืออะไรนะคะ Commission ก็คือการรับจ้างวาดรูปจากลูกค้าโดยการทำตามบีฟนั่นเอง ถ้าถามว่าบีฟคืออะไรบีฟก็คือการสรุปย่องานที่ลูกค้าต้องการจะจ้างเรานะคะ อย่างเช่น ลูกค้าต้องการตัวละครแบบไหน ตาสีอะไร ผมสีอะไร แต่งตัวเป็นยังไง หรือว่าฉากเป็นยังไงนะคะ บางคนนี่ก็จะส่งตัวแบบหรือว่าตัวอย่างมาให้เลย แบบนี้ก็จะสะดวกกับเรามากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มเปิดรับคอมมิชชั่นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีการเปิดรับงานในกลุ่มเฟซหรือ Twitter หรือไม่ก็ ไอ จี นะคะ ส่วนตัวกิฟเนี่ยจะรับในกลุ่มเฟซนะคะ งานส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นงานที่ท้าทายมาก บางอย่างกิฟไม่เคยวาดเลย อย่างเช่นม้าไรเดอร์ คนแก่เด็กหรือว่าหุ่นยนต์อะไรเงี้ยนะ ก็อยากจะบอกให้ทุกคนแบบเปิดใจวาดรับมาวาดนะคะ มันจะได้ความสามารถมากขึ้น เพิ่มตัวเลือกให้กับลูกค้านะคะ ในการจ้างเรา แล้วก็ประสบการณ์ใหม่นะคะ ในการวาด งานคอมมิชชั่นเนี่ย ถ้าใครมีลายเส้นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองจะดีมากนะคะ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีความชอบงานเฉพาะโดยเฉพาะของตัวเองนะคะ แล้วก็ยิ่งลูกค้าถูกใจงานของเราเนี่ย ยังเพิ่มโอกาสในการจ้างซ้ำได้อีกด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ห้ามดิสเครดิตตัวเองนะคะ ต้องส่งงานตรงเวลา ถ้ารับไม่ไหวจริงๆ ต้องแจ้งลูกค้าก่อน บิดบ่อยๆไม่ดีนะคะ สำหรับใครที่สนใจจะสั่งคอมมิชชั่นจากกิฟนะคะ สามารถทักมาใน ไอ จี ใต้คลิปได้เลยนะคะ เอ่อ ถ้าใครอยากจะให้สอนอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็จะพยายามมาทำคลิปสอนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ใกล้ หนึ่งพัน sub แล้วนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ ตอนนี้จะถึง หนึ่งพัน แล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดตัวเองแล้วด้วย ก็อยากจะมีอะไรดีๆบ้างนะคะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ บ๊ายบาย